สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกมไฮโลไทยครับผม มาอยู่กับค่ายโบอิ้งหนึ่งหกแปดครับผมมา วันนี้จะมาจัดให้ดูครับผมว่าค่ายนี้ก็แตกง่ายจริงไหมครับผมมา วันนี้ก็พกมาที่สี่ร้อยบาทครับผม มา เล่นแบบ ธรรมดาไปก่อนครับผม มาไม่ต้องพิเศษใส่ไข่ฝึกหัดไปก่อนครับผมมา ถ้าเล่นไม่ดีตรงไหนก็อย่าว่าผมเลยนะครับผม ผม เพิ่งหัดเล่นครับผม เลยมาทำให้ดูมาเล่นให้ดูครับผม ติชมได้ครับผม เม้นมาเลยครับผม ถ้า ผม เล่นไม่ดีตรงไหนมา พร้อมแล้วครับ จัดไปครับ มา แทงสูงครับ จัดสูงไปเลยครับ มา สูงห้าสิบบาทครับ มาแล้วก็ใส่ตามสเต็ปไปเลยครับผม ใส่ทันไหมเนี่ย โอ้โอ้ย มา ถูกไม่ถูกไม่รู้ครับ มาเอาสวยครับผม
สอง
สูงครับผม
สี่หก
กินเต็มครับผม มา บวกไปหกสิบบาทครับผม มา รอก่อนครับ ใจเย็นๆครับผม วันนี้ผมจะ จัดการน้องหมวยเอาคักๆเลยครับผม จัดมันคักๆเลยครับ มา จัดสูงไปอีกทีครับผม มา ตามสเต็ปเดิมครับ ไม่มีอะไรมากครับ มา ยังไง มา มาออกอะไร โอ้โห ออกต่ำครับผม
สอง
โอ้โห
สามสี่
สวยงามครับผม หน้ามืดไปหนึ่งทีครับผม <laughs> มามาขาดทุนหลายบาทเลยครับ ต้องเอาคืนครับผม ยอมไม่ได้ครับ น้องหมวยนี่ชักจะเอาใหญ่แล้วนะครับผม ไม่ได้ครับ ต้องเอาคืนครับผม จัดไปครับ แทงตามเลยครับมา ต่ำตามมาดูกันครับผม จะมาไหมครับ โดนไปบั้งใหญ่เลยครับเมื่อกี้ โอ้โห แทบหมดตูด มา เป็นยังไงมันเป็นยังไง
หนึ่ง
เอาออกต่ำครับผมมา
สาม ห้า
ผมจะเอาคืนผมบอกแล้วครับผมมา เอาบวกไปร้อยหกสิบครับผมมา ได้กำไรมาอีกสี่สิบบาทเป็นไงล่ะน้องหมวยเจอพี่เข้าไปเป็นไงล่ะน้อง มา ไปต่อครับผมมา รอบนี้เทงอะไรดีจัดต่ำอีกดีไหมครับ โอ้สิบเอ็ดไฮโลไปครับผม อ๋อ ไม่แน่ใจมันจะออกต่ำหรือสูงงั้นเทงดักไว้เลยครับมา มาดูกันครับจะออกอะไรมา มาเปิด อืมสูงครับผมดีนะครับผมแทงดักไว้โอ้โห
สอง ห้า หก
ไม่งั้นเรียบร้อยเลยครับมา ลบไปยี่สิบบาทครับอือน้องหมวยช่าง เหลี่ยมจัดนักครับผมมา เหลี่ยมทุกดอกครับผมโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวน้องหมวยเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยครับผม มารอบนี้ล่ะ รอบนี้จัด สูงครับผม ก็ แทงจะประมาณนี้ครับผมถ้าเป็นผมแทงผม ยังไม่คล่องครับผมกำลังหัดเล่น ก็ใครมีคำแนะนำที่ดีก็ลองแนะนำมานะครับผมมา
หนึ่ง สอง
โอ้
หก
โดนครับผม โดนกินครับผมโอ้โหหายไปร้อยยี่สิบครับผม โอ้โห แต่ยังเหลืออยู่ครับเหลือทุนอยู่สามร้อยครับผมอือหือขาดทุนไปร้อยหนึ่งครับผม มารอบนี้เลยจะเอาจริงแล้วนะ มาจัดต่ำไปเลยครับผมโมโหแล้วครับ น้องหมวยช่างทำพี่ได้ครับผมมา ไม่ไหวเลยครับเหลี่ยมทุกดอกจริงๆครับน้องหมวยเนี่ยมา รอบนี้เอาจริงแล้วครับผม มา เป็นยังไงสามมาโอ
หนึ่ง
้
สาม
ต่ำครับผมสวยงามครับผมอือหือกินเต็มไปเลยครับผมโอ้โห
ห้า
ได้ไปสี่ร้อยสี่สิบเท่าเดิมครับผม นี่ เทงยังไงให้เหลือเท่าเดิมครับผมเทงแบบผมนี่แหละครับผม มา มา รอบนี้แทงอะไรดีอืมจัดสูงไปครับ มา รอบนี้จะถูกไหม ไม่ถูกก็เลิกครับผม มา สี่ห้าหกตามไปมา มาจะลุ่งหรือจะล่วงครับผมมา อื
หนึ่ง
มสิบเอ็ดไฮโลครับผ่
สี หก
มโอ้โหกินเต็มอีกแล้วครับผมโอ้โห บวกไปอีกยี่สิบบาทได้ไปสี่ร้อยหกสิบบาทครับผมหรือเราจะพอดีครับผม หรือจะพอสำนี้ดีครับหรือจะแถมอีกสักตายไหม แถมดีไหมหรือจะพองั้น แถมอีกสักตาดีไหม จัดไปแถมครับผม ชอบไหลครับผมเล่นแล้วชอบไหลมา จัดไป มา คิดนานไปหน่อยครับเกือบแทงไม่ทันครับผมอ่ะ เป็นยังไงล่ะครับผมมันเป็นยังไง
สาม ห้าหก
โอ้โห มันเป็นยังไงเป็นไงล่ะครับผม สวยงามครับผมมา ต่อครับผม ไม่พงไม่พอแล้วครับมา รอบนี้ยังไงครับผม จัดสูงดีไหม โอ้โหจัดต่ำหนักดีกว่าครับผม ไม่แน่ใจครับผม ผมว่ามันต้องมาต่ำแน่ครับผม มาจัดไปครับผม ยังไงยังไง มาน้องหมวยมา สามเอาสวยครับผม
สอง
กินอีกแล้วครับผมอือหื
สามสี่
อเป็นไงล่ะน้องหมวย พี่บอกแล้วโอ้บวกไปอีกร้อยห้าสิบครับผม เป็นไงน้องหมวยเหลี่ยมทุกดอกดีนักเป็นไง มา เดี๋ยวเจอพี่จอบหลอยนะน้องมา เป็นไงล่ะมา รอบนี้จัดต่ำอีกไหมเออไป จัดต่ำอีกครับมา อืมมา น้องหมวยรอบนี้น้องหมวยโดนพี่แน่มา มาเปิดเลยครับน้องหมวยมา เฮ้ย เอายังต่ำอยู่ครับผมออกสิบเอ็ดให้รู้เอา
สอง สาม หก
โดนอีกแล้วครับผมโอ้โห อร่อยจังครับผมอือหือก็บวกไปเก้าร้อยครับผมงั้นก็ พอดีไหมพอดีไหม งั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องปาล์ม Channel ก็ อย่าลืมครับค่ายโบอิ้งหนึ่งหกแปดครับผมเข้าไปเล่นกันดูนะครับผมนี่มันก็จะประมาณนี้แหละครับ ผมก็มาเล่นให้ดูแล้วนะครับผมผมเอาเข้าเว็บเขาเล่นให้ดูเลยครับผมงั้นก็ไปก่อนแล้วนะครับผม